น้ำเหรอคะ
โอ้นั่งข้ามแม่น้ำ
ดูเมฆดิ
อ้าวน้อง
ดูพี่เมฆ
กัน
น้องจันเจ้า
นั่งยิ้มอยู่
จันเจ้าลูกหนึ่งคุณย่าด้วยหนึ่งสองนี่
เอ๊ะ เอ๊ะฟอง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 รู้สึกยังไงเนี่ย
แม่น้ ฟองรู้สึกยังไง
นิ่งเลยเว้ย
ฟองกำลังกลืนอยู่ค่ะหนูมาที่ไหนเนี่ย
ฟองนิ่งอยู่ เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย เอ๊ะ อะไรในนี้มีอะไร
อะไรอะครับ น้ำอะครับ
ำปลา
ฮะ มีอะไรเมฆ
ปลา ครับ
อันนี้มีอะไร ไม่เห็นอะไรอยู่ในน้ำฮะ อะไรอยู่ในน้ำบ้าง
ฮะทำไมอ่ะ
ครับ น้องฟองค่ะ น้องฟอง
เมฆอะไรอยู่ในน้ำบอกแม่มา
น้ำอะไรอยู่ในน้ำครับ
อะไรอยู่ในน้ำนะ
ในน้ำ
อ๋ออันนี้มันก็ลงเองเหรอเขาทำ auto
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว้ายเวียง
เขาทำ
อุ้ย
เวียง
auto
แกว่ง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 
ปิดลงเองเหรอเมื่อกี้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอเนี่ยเอาเหรอ
ออโต้ออโต้มือ
auto มือเหรอ หนูก็ว่ามันมีใครปิดเหรอ
โอ้หนูเห็นไหมตอนนี้น้อยกำลัง
อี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 
กำลังขับ
อ้าวโอ้ยขึ้น
กระเช้า